คุณไผ่ ลิกค์เนี่ยนะคะ ออกมาบอกอย่างนี้บอกเนี่ยนะนาฬิกาหรูที่เอาไปซุกไว้ในห้องเช่ากลางกรุง มองยังไงก็ปลอมเขาว่าอย่างนี้นะคะ โดยเชื่อว่าบอสพอลเนี่ยเขาจัดฉากเบี่ยงประเด็น บอกว่าตำรวจขยายผลเพิ่มเนี่ยนะคะไปหาดูหน่อยตำรวจไปหาดูหน่อยเนี่ยนะคะว่าของจริงไปอยู่กับใครเออนะคะะก็มีการตั้งข้อสังเกตกรณีที่คุณไผ่ ลิกค์สสกำแพงเพชรโพสต์ Facebook ข้อความว่าเอานาฬิกาปลอมไปเปิดห้องทำเป็นว่าหาเจอแล้วของจริงไปไหนจุดๆๆสุดจริงนะคะโดยสืบเนื่องจากกรณีที่ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ภายในซอยรามอินทราพร้อมกับหมายค้นเข้าตรวจสอบและยึดอายัดทรัพย์สินของบอสพอลผู้บริหารบริษัท The Icon Group ที่ถูกนำมาซุกซ่อนในห้องเช่าโดยตรวจยึดทรัพย์สินเป็นนาฬิกาหรู สิบเก้า เรือน หนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นนาฬิกาหรู Richard Mille อาร์ เอ็ม ห้าสามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ Richard Mille อาร์ เอ็ม สามห้าศูนย์สอง ซึ่งก็มี สอง เรือนนี้แหละค่ะที่มีมูลค่ารวมกันกว่า สามสิบสาม ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีพระเครื่องมีสร้อยคอทองคำ รองเท้าและกระเป๋าแบรนด์เนมอีกหลายรายการ รวมมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้กับคุณไผ่เกี่ยวกับประเด็นนี้ที่ว่าได้มีการโพสต์ลง Facebook โดยให้สัมภาษณ์ว่านาฬิกาหรูที่ทาง ดี เอส ไอ ได้ยึดไว้นั้นมองยังไงก็เป็นของปลอม ปลอมแบบตาเปล่าเลย ดูเนี่ยก็รู้เรื่องนี้มีนัยยะหลายเรื่อง โดยมองว่าทำไมบอสพอลต้องนำนาฬิกาไปเก็บไว้ที่นั่น หรือเป็นการเบี่ยงประเด็นว่าโดนยึดแล้วไม่ให้ตามทรัพย์สินที่เป็นนาฬิกาของจริงต่อหรือเปล่าซึ่งก็มองว่าวางแผนมาเป็นอย่างดี เรียกว่าโคนันยังร้องเลย โคนันอายครับเรื่องนี้ คนที่คิดแผนแบบนี้ได้คือสุดยอดมาก ซึ่งก็ตนเองก็คือคุณไผ่เนี่ยบอกว่ามองว่าทำไมอยู่ดีๆไปแจ้ง ดี เอส ไอ แล้วก็ยังบอกว่าทางบอสพอลเนี่ยให้คนแจ้งเรื่องนี้เองเพื่อเบี่ยงประเด็นให้เป็นผลงานของ ดี เอส ไอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานเดิมก็ทำตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ประชาชนก็เห็นถึงความชัดเจนของเรื่องนี้อยู่แล้ว ยอมรับว่าเรื่องนี้ยิ่งสืบค้นยิ่งซับซ้อน ซึ่งตนมองว่านาฬิกาที่ตรวจเจอเป็นของปลอม มองด้วยตาเปล่าก็ปลอม ตนมองว่าต้องขยายผลว่าของจริงนั้นไปอยู่ที่ใคร เดี๋ยววันนี้ ดี เอส ไอ แถลงใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ไหมคะ
ดี เอส ไอ จะแถลงรับเป็นคดีพิเศษ
รับเป็นคดีพิเศษ
เรื่องของการฟอกเงินนะ
ต้อง อ๋อค่ะต้องดูไปว่าจะถูกลามถูกซักถูกถามมาถึงเรื่องนี้ที่คุณไผ่
ครับ
ลิกค์เนี่ยนะคะมีการถามเรื่องนาฬิกาแล้วก็บรรดาสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายด้วยหรือเปล่านะคะคราวนี้คุณไผ่ ลิกค์เนี่ยบอกว่า เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคะมองว่าเป็นขบวนการทำกันเป็นขบวนการบิดเบือนหลายประเด็นเชื่อว่าตัวละครเดียวคือบอสพอลเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดหลายๆอย่างตนมองว่าเขารู้กฎหมายแล้วก็นั่งคิดมาแล้วโดยหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องย้อนกลับไปมองว่าใครมาแจ้ง สอง ใครมาร่วมเล่นละครฉากนี้กันบ้าง ซึ่งในนั้นบอกว่าบอสพอลมาเอง มันต้องสมรู้ร่วมคิดมันต้องเพิ่มคดีแล้ว ตรงนี้ต้องเน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งตนเชื่อว่าตำรวจคงไม่ออกมาพูดทั้งหมดให้รู้ตอนนี้ แต่เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเปิดเผยแน่นอน ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดแน่นอน คุณไผ่ว่าอย่างนี้ แล้วก็ยังบอกว่าในส่วนของผู้เสียหายที่ติดต่อตนเข้ามา ก็พยายามช่วยเหลือพาไปแจ้งความ เพื่อดำเนินคดีกับบอสพอลเพิ่ม ซึ่งก็น่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เชื่อว่าจากการที่ยึดทรัพย์สินต่างๆนั้น มีจำนวนมากขึ้นต่อเนื่อง ผู้เสียหายก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ